วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มมาทำผักบุ้งไฟแดงค่ะใครๆก็ทำเป็นเนาะ <laughs> มีฉุนด้วยแต่สูตรของแหม่มใส่กะปินิดนึงนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ผักบุ้งไฟแดงนะคะพริกกระเทียมตำ แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยนะคะ น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะเดี๋ยวเค็มแล้วก็ น้ำตาล ใส่น้ำตาลไป แล้วก็ กะปินะคะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะหอมดีกะปินะคะ เสร็จปุ๊บก็ พริกไทย ใส่ไปแล้วก็ ใส่น้ำซุปนะคะ น้ำเปล่าก็ได้นิดหน่อยใส่ลงไป แล้วก็เปิด เปิด เนี่ยนะเดี๋ยวจะหั่นไป น้ำมันร้อนๆใส่ไปเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะผักบุ้งไฟแดง โอเค ผักปลูกเองนะคะกรอบมากนี่เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ